มีพ่อแม่อีกมากเลยนะคะ ที่ไม่รู้ว่าการดุลูกบ่อยๆอ่ะให้ผลร้ายมากกว่าที่คิด เอาจริงๆส่วนใหญ่ที่เราดุลูกอ่ะก็เพราะห่วงทั้งนั้นแหละ กลัวลูกจะไม่ได้ดี กลัวลูกจะเสียคน หรือว่ากลัวลูกจะเป็นอันตราย แต่ลองนึกแบบนี้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีหัวหน้าสองคนน่ะ หัวหน้าคนแรกอ่ะจะคอยดุเราตลอดเลย เห็นแต่ข้อผิดของเรา แล้วพยายามให้เราแก้ข้อผิดเป็นข้อถูก เราอ่ะจะโฟกัสว่า เอ๊ะ วันนี้หัวหน้าจะอารมณ์ดีหรือเปล่า วันนี้หัวหน้าจะจับผิดอะไรเราอีกหรือเปล่า เชื่อไหมคะว่าเราอ่ะจะไม่ได้โฟกัสสิ่งที่เราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเลย เราจะโฟกัสว่าวันนี้เราจะเจอข้อผิดพลาดอะไรอีกบ้าง แล้วมีหัวหน้าคนที่สองที่เวลาที่เราทำผิดอ่ะเขาจะเข้าใจเราแล้วพยายามจะไกด์เราอ่ะให้เราอ่ะทำถูกมากขึ้น เราจะรู้สึกเลยอะค่ะว่าหัวหน้าคนนี้จะพยายาม train เราให้เก่งขึ้น เวลาเราอยู่กับเขาอะเราก็จะไม่กลัวไม่ประหม่าแล้วเราก็จะพยายามทำงานให้ดีขึ้น แล้วเชื่อไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะลาออก เราจะเกรงใจหัวหน้าคนนี้มากเลย เราจะไม่อยากตัดสัมพันธ์กับหัวหน้าคนนี้เลย จริงๆแล้วเวลาที่เราทำผิดอะเราจะรู้สึกแย่อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องมีคนมาดุมาด่าเราด้วยซ้ำ และถ้าเกิดว่าเราดุลูกมากๆ ลูกก็จะไม่รับรู้เลยว่าเราอะห่วงเขา ก็เหมือนหัวหน้าคนแรกอะลูกอาจจะอยู่กับเราด้วยความกลัว ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลัวมากๆอะค่ะ ความสัมพันธ์เรากับลูกก็จะแย่ลง แล้วพอมันถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ ลูกอาจจะไม่อยากปรับพฤติกรรมอะไรเพื่อเราเลยก็ได้ การเลี้ยงลูกอะค่ะไม่ใช่ว่าห้ามดุเลย แต่ว่าเราอะต้องกลับมาสมดุลว่าเราได้ให้ความรักความเข้าใจกับลูกอะมากพอหรือเปล่า เพื่อให้ลูกอะค่ะเติบโตเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจ และเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว